ใช่ไหมคะถึงขั้นเขียนจดหมายลาตายกับเราอะไรเงี้ยเราก็เลยพามาตรวจแล้วก็ พามาสแกนที่จามจุรีนี่แหละค่ะตอนนั้นทำงานประจำอยู่เป็นผู้ช่วยคลินิกหมอเดอะลิสอะค่ะอยู่สภาวะความเครียดเจอกับผู้คน toxic เยอะ
อืม อืม
ก็เก็บ toxic แล้วก็ชีวิตมีแค่ที่บ้านกับที่พัก คลินิกกับห้องพักอยู่แค่นี้ชีวิตไม่มีสังคมไม่มี community เป็น introvert มันก็เลยเสพความ toxic เข้าไปเรื่อยๆจนเป็นเรื่องปกติว่าชีวิตต้องเป็นแบบนี้อันนี้ part เขา แต่ part เราอะเราเป็นคน energy ทับบวกเราไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะลบขนาดนั้นคือมันคนละขั้วการใช้ชีวิตเพราะเราต่างคนต่างอยู่เราไม่ได้โตมาด้วยกัน
อืม อืม
ทีนี้พอเราเขาเขียน ส่งข้อความ Facebook มาหาเราว่าให้ทำประกันชีวิตให้นู่นนั่นนี่นะปีหน้าเขาจะไม่อยู่แล้วคือปี69เนี่ยเขาจะไม่อยู่ละเพราะเขาจะต้องตายละเขามีความรู้สึกแบบนั้น เราก็เลยคือเขาวางแผนไว้ว่าคือเราจะต้องเลี้ยงลูกเขาอีก2คนต่อให้เขาด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยหน้าที่ที่เขามอบหมายไว้ให้ทำประกัน
อืม คือฝากหลานไว้ด้วย
ใช่คือมันจะไปแล้วคือกูต้องเลี้ยงต่ออะไรเงี้ยคือเขาคิดว่าเขาอยู่ไม่ได้แล้วเขาไม่มีความสุขเลยเขาไม่คิดว่าเขาจะมีความสุขได้เลยอะไรเงี้ยเขาคิดว่าลูกเขาโตแล้วคนนึงจบมหาลัยคนนึงกำลังจะเรียนปวชคือส่งต่อให้เราแล้ว
อืม
part เขาวางแผนแบบนั้น เราก็เลยตอนนั้นเราเพิ่งเข้ามา Nu Skin เพิ่งมาเริ่มกิน Yspan อะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่เห็น result หรอกตอนนั้นอะนะคะก็เลยตัดสินใจให้เขามาตรวจเจอคุณมนวันนั้นเจอคุณโป้ง3 นาทีประมาณนั้น
อืม
ก็คุยเรื่องนี้เสร็จปุ๊บ วันนั้นก็จัดเต็มไปเลยชุด TRME
อืม
Yspan R Square เราไม่รู้ตัวเราเองก็ยังไม่มั่นใจด้วยว่าได้ผลเปล่าวะแต่
อืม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 
พี่นาเดียบอกว่าดีกินไปก่อน ก็ให้เขากิน
อ๋อ
เสร็จแล้วเรารู้ว่าเขาไม่กินแน่นอนเพราะเขาเป็นคนดื้อเพราะเขาอยู่กับหมอเขาพูดคำนึงว่าเธอจะรู้ดีกว่าฉันได้ไงฉันอยู่กับหมอเธอไม่ได้อยู่กับหมออันนี้สิ่งที่เขาคิด mindset ที่เขาคิด
ครับ
เราก็เลยเอาความเป็นพี่เป็นน้องพูดกับเขาเลยว่า ช่วยกินตามที่จัดให้ช่วยมีชีวิตอยู่ต่อได้ไหมขอแค่นี้ไม่ได้ขออะไร ถ้ากินแล้วมันไม่ดีขึ้นไม่ได้ว่ากันถือว่าพี่ได้ทำหน้าที่พี่ละเสร็จแล้วเขาก็กลับไป กินแล้วก็โทร follow up กินเชฟไหมกินยากมันเป็นน้ำไม่เคยกินเป็นเม็ดนู่นนั่นนี่เงื่อนไขเยอะมาก
อืมอืมอืม
แล้วก็กิน คุณมนต์ช่วยโทรหาให้หน่อยคุณมนต์เขาก็โทรเขาก็จะฟังคนอื่นมากกว่าพี่ถูกไหมคะเป็นเรื่องปกติคนใกล้ตัวบอกกันจะไม่ฟังกัน
อืมอืม
จะฟังใครก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยกินเสร็จปุ๊บ วันนั้นผ่านไป3 วีคคุณมนต์เขาก็แวะไปแถวที่ทำงานน้องก็แวะไปคุยอะไรเงี้ยก็รอบเขาก็มาตรวจเพิ่มขึ้น 26,000
โอ้
ตัวเขาไม่รู้ไม่ดีใจเขาไม่รู้สึกอะไรเขาไม่รู้มันคืออะไรแต่เราอะโคตรดีใจเลยมันเพิ่มขึ้นยังโทรมาขอบคุณคุณมนเลย เสร็จปุ๊บเราก็แต่ก็ยังไม่ได้เขาก็ยังไม่รู้สึกดีนะเขาก็กินตามคำสั่งว่ากินตามความขอร้องอะให้มีชีวิตอยู่เขากินเสร็จปุ๊บผ่านไป3 เดือน เราให้เขาลาออกจากงานประจำที่เป็นผู้ช่วยหมอเพราะเราต้องการมูฟเพราะเขาเป็นซึมเศร้าเป็นแพนิคเป็นเหมือนแบบเหมือนขึ้นขึ้นลงลงสวิงอะ
อืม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 
เราก็เลยให้เขาออกจากกรอบห้องพักกับคลินิก ไปอยู่ต่างจังหวัดที่บ้านเราที่เพชรบูรณ์โดยที่เราจ่ายเงินเดือนให้ 15,000 ให้คุณได้ใช้ชีวิต
อืม
จัดการชีวิตประจำวันกับมีเวลา แล้วก็เราก็ระหว่างนั้นเราก็เอา Yspan R Square ตามที่เราสั่งให้กิน เสร็จปุ๊บ6 เดือนผ่านไป ตอนนี้เริ่มดีไซน์ชีวิตเริ่มมีความหวัง จากคนที่จะตายแล้วอ่ะตอนนี้อยู่เชียงรายทำฟาร์มตะไคร้
อืม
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 คือ Yspan หรืออาหารเสริมไม่ได้ให้เขาแค่กินแล้วเซลล์เขาดีขึ้นแต่ให้ mindset เขาให้เขารู้ว่าโลกใบนี้มันน่าอยู่
อืมอืมอืม อืม
ตอนนี้
อืม
สิ่งที่ดีใจอีกเรื่องนึงคือเขาสามารถทำธุรกิจของเขาได้ เขาสามารถดีลกับโรงงานปลูกตะไคร้อะแล้วเอาไปส่งโรงงานทำน้ำพริกอะซึ่งมันเป็น small win เล็กๆสำหรับเขาอะแต่เราสำหรับเรามันยิ่งใหญ่มาก
อืมอืม
ตอนนี้ก็คือทำฟาร์ม ตะไคร้ส่งในระหว่างนั้นก็กิน Yspan เพราะเราจะ take เรื่อยๆล่าสุด3 อาทิตย์ที่แล้ว ไลน์มาบอกว่า พี่ สั่งซีออนให้หน่อย
อืม
เริ่มไปส่อง Product มีอะไรบ้างใช้เองแต่ก่อน
อืมไปดู product อื่น
ใช่แต่ก่อนเราเป็นคนจับใส่มือแล้วทำ
ๆอ๋อ
ทีนี้เขายื่นมือมาหาเราแล้วว่าเอ้ยอยากใช้นู่นนั่นนี่เสร็จปุ๊บช็อตหลังที่แบบเซอร์ไพรส์มาก ขอเลขที่บัญชีหน่อยจะโอนค่าสินค้าให้
อืม
โอ้ Product ดีมากถึงขนาดคนที่ปิดมากกับเรื่อง LLM อะไรพวกนี้เขาเห็นเราทำเขาไม่ชอบไงไม่อยากให้เราทำอะไรแบบเนี้ยเขาสั่งโอเคเขา การโอนสลิปคืนกลับมาดีใจมากไม่ใช่ดีใจว่าขายของให้น้องได้นะดีใจที่เขาเข้าใจว่ามันมีสิ่งที่ดีและทำให้เขาอยู่ต่อได้
อืม
ล่าสุดเมื่อวาน
อืม
ระหว่างทางอ่ะมันมีเรื่องที่เขาเป็นมะเร็ง ก่อนหน้านี้มันเป็น panic กับซึมเศร้าก็มากพอแล้ว แล้วเขาไปตรวจ6 เดือนนะเขาไปตรวจเจอ สารเซลล์เปลี่ยนรูป ดีที่เรามีภูมิคุ้มกันเรามาฟังพี่นุ้ยกับพี่บอลเคสนั้นหลังจากฟังเคสนั้นเสร็จแล้วน้องอ่ะโทรส่งผลตรวจมาให้ว่า โทรมาร้องไห้ว่าต้องตายจริงๆแน่ๆแล้วแหละเพราะว่าเป็นมะเร็ง เราก็เลยว่าเราเก่งแล้วเรามีความรู้แล้ว ขอดูผลตรวจหน่อย detect positive เป็นยังไงพูดเหมือนคุณหมอทั้งที่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ถ้าตอนที่ยังไม่ฟังคุณนุ้ยจะแบบ panic แล้วจะคิดไปกับเขาคือจะเอาใจไปทุกข์กับเขาแล้วอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
เขาส่งผลตรวจมา อุ๊ยยังไม่ได้เป็นเลยแค่เตรียมตัวจะเป็นแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะเป็นซะหน่อยเซลล์มันแค่กำลังจะเปลี่ยนรูปเอง
อืม
เนี่ยพี่มีเคสอย่างเงี้ยเขาเปลี่ยนรูปไปไกลนู่นนั่นนี่นะส่งผลมาให้พี่ดูนะก็เก็บไม่เป็นไรเพิ่มโดสละกันกินอันนี้เพิ่มนะกินเตรียมตัวไว้เพราะว่าเรายังไม่ได้เป็นแล้วแค่เตรียมตัวจะเป็นเองไม่ต้องเครียดยังไม่เป็นหรอกยังไงก็หายพี่ว่าเชื่อพี่เถอะอะไรเงี้ย ก็เลยจัดโดสเพิ่มเป็น Yspan LifePak แล้วก็ไอตัวสีเขียวค่ะ Green Tea เพิ่มเข้าไปให้
อืมอืม
อืม
เมื่อวานล่าสุด เอา R Square Yspan LifePak เพิ่มเพิ่งส่งไปเมื่อวานส่งสลิปให้อยู่ สิ่งที่เราดีใจที่สุดแล้วคนใกล้ชิดที่เราเหมือนเรา success ประสบความสำเร็จในการทำชีวิตหรือในการดูแลครอบครัวคือเขาเข้าใจได้ว่าเขาจะต้องกินอาหารเสริมเพื่อให้สิ่งที่มันจะเกิดข้างหน้ายับยั้งการเกิด
อืม
รู้แล้วว่าจะเป็นมะเร็งถ้าไม่กินเรื่องนี้เป็นแน่นอนให้เขารู้เรื่องนี้ว่าเป็นแน่นอนตอนนี้เขารู้ว่าอุ๊ยมันใกล้จะเป็นแล้วไม่เป็นแน่นอนชัวร์เพราะอะไรเซลล์เธอกำลังเป็นสี่เหลี่ยมอยู่ตรงเนี้ยมันจะเป็นหกเหลี่ยมแล้วเธอแค่กลับให้มันเป็นวงกลมแค่นั้นเองคือเอาวิชาการคุยมากขึ้นจากที่คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืมอืม อืม
ทางนี้ก็ต้องขอบคุณ ทุกเช้าวันอังคารอ่ะวันนั้นได้เรื่องนี้จากพี่บอลกับพี่นุ้ยเรื่องมะเร็ง
อืมอืม อืมอืม อืม
เราได้แชร์อย่างมั่นใจด้วย เป็นคนมีความรู้ขึ้นมาทันทีว่า น้องไม่ต้องกลัวเลย มันแค่กำลังจะเตรียมตัว แต่ไม่ได้หมายความมันจะเตรียมตัวสำเร็จเพราะเราสกัดมันไว้ละ กินเข้าไปกินเข้าไป หน้าที่คือกิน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 แล้วก็กิน ไม่มีทำอะไรให้เราตายกับการกิน แต่ถ้าเราไม่กินอ่ะเราตาย ถ้าเราไม่กินน้ำเราหิวตาย เราไม่กินข้าวเราอดข้าวตาย
อืมอืม
ถ้าเราไม่กินอาหารเสริมเซลล์เราเปลี่ยนรูปเราเป็นมะเร็ง
อืมอืม
อันนี้คือสิ่งที่เราใกล้ตัวและยากที่สุดและดีใจที่สุดในการเข้ามาเจอ Yspan R Square LifePak 3D
โอ้โหขอปรบมือครับ
ค่ะ